สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Krusuksanti สอนสร้างสื่อออนไลน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีตั้งค่าการเผยแพร่นะครับในโปรเจกต์ของ Google Apps Script นะครับแบบสาธารณะนะครับที่เราสามารถเผยแพร่ลิงก์ให้ผู้อื่นสามารถชมได้นะครับ แบบง่ายๆกันเลยนะครับ เรามาดูวิธีการกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็เข้าไปที่โปรเจกต์ของเรานะครับ เสร็จแล้วไปคลิกที่เมนูเผยแพร่นะครับ จากนั้นเลือกหัวข้อใช้งานเป็นแอปพลิเคชันเว็บนะครับ จากนั้นจะมีหน้า Deploy as Web App ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกเลือกที่ Project Version นะครับ จากนั้นเลือกสร้างนะครับ จากตัวอย่างนะครับจะเป็นการสร้างครั้งที่ สี่ แล้วนะครับ จะไม่ใช่เป็นการสร้างครั้งแรกของโปรเจกต์นะครับ ก็จะไม่มีการตรวจสอบสิทธิ์การอนุญาตของ Gmail ขึ้นมานะครับ ถ้าเราทำการแก้ไขโค้ดนะครับ เราต้องมากดสร้างโปรเจกต์เวอร์ชันใหม่นะครับ ทุกครั้งนะครับ จากนั้นเลือก Access นะครับให้เป็น Anyone นะครับ ก็คือแบบสาธารณะนั่นเองนะครับ เมื่อเลือก สอง หัวข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการคลิกที่อัปเดตได้เลยนะครับ จากนั้นเราจะได้ current web app ยู อาร์ แอล ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นกด Ctrl A นะครับ แล้วก็ Ctrl C เพื่อ Copy นะครับ จากนั้นทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งอันนะครับ จากตัวอย่างก็จะเป็น Microsoft Edge นะครับ นำ ยู อาร์ แอล ที่เรา Ctrl C มาเมื่อสักครู่นะครับ วางไป จากนั้นกด Enter นะครับ เพื่อทำการทดสอบลิงก์นะครับครับก็จะขึ้นแสดงผลขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็แสดงว่าลิงก์ที่เราทำการ deploy มาเมื่อสักครู่นะครับ หรืออัปเดตลิงก์มาก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็นำลิงก์นี้นะครับไปเผยแพร่หรือส่งงานได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ